นวัตกรรมชุดนิทานดิจิทัล เรื่องมาตราตัวสะกดหรรษา นิทานเรื่องแก้วใสกับสมบัติแห่งความสุข
ณ หมู่บ้านท้ายเขา มีเด็กผู้หญิงน่ารักชื่อแก้วใสอาศัยอยู่ ทุกๆเย็นหลังเลิกเรียน แก้วใสจะออกมาวิ่งเล่นกับเจ้าสุนัขคู่ใจชื่อเจ้าแต้มที่สนามหญ้าหน้าบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าแต้มกำลังขุดดินเล่นอย่างสนุกสนาน มันก็คาบแผนที่เก่าๆม้วนหนึ่งขึ้นมา ในแผนที่นั้นมีลายเส้นประหลาดและตัวเลขเขียนกำกับไว้ แก้วใสมองหน้าเจ้าแต้มอย่างตื่นเต้น นี่มันต้องเป็นแผนที่สมบัติแน่ๆเลยเจ้าแต้ม เราไปตามหากันเถอะ
แก้วใสและเจ้าแต้มเดินตามแผนที่เข้าไปในป่าลึก ทั้งสองเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ และดอกไม้ป่าสีสวย เจ้ากระทั่งไปเจอกับซากวิหารโบราณที่ดูเหมือนมาจากยุคเก่า ว้าว ที่นี่สวยจังเลย แก้วใสพูดเบาๆ เธอกับเจ้าแต้มเดินสำรวจไปรอบๆวิหารอย่างระมัดระวัง ที่วิหารมีแท่นศิลาว่างเปล่าตั้งอยู่ และมีแผ่นป้ายสลักข้อความปริศนาไว้ แก้วใสอ่านข้อความบนแผ่นป้าย ผู้ที่ตามหาสมบัติแห่งความสุข จงตามหาศิลาแห่งความโชคดีที่ซ่อนอยู่ใต้เงาของก้อนเมฆรูปกระต่าย แก้วใสงงไปชั่วครู่ แต่แล้วเธอก็แหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า และก็เห็นก้อนเมฆก้อนหนึ่งลอยเด่นเป็นรูปกระต่าย แก้วใสและเจ้าแต้มจึงรีบวิ่งไปทางเงาของก้อนเมฆก้อนนั้นทันที ในที่สุดทั้งสองก็พบศิลาหินขนาดใหญ่ที่มีประกายระยิบระยับ แต่มันหนักเกินกว่าที่จะยกคนเดียวไหว แก้วใสนั่งลงอย่างท้อใจ ทันใดนั้นเองสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่แอบดูอยู่ก็พากันออกมา ทั้งกระต่าย ลิง และนก ต่างเข้ามาช่วยกันส่งเสียงให้กำลังใจ แก้วใสคิดขึ้นได้ว่าใช่แล้ว เราต้องใช้ความสามัคคี เธอจึงขอแรงจากเพื่อนสัตว์ทั้งหลายให้ช่วยกันดันศิลา ในที่สุดศิลาก็ถูกเคลื่อนย้ายไปวางบนแท่นกลางวิหารได้สำเร็จ ทันใดนั้นก็เกิดแสงสว่างจ้า และมีน้ำใสสะอาดไหลออกมาจากแท่นศิลา ทำให้ต้นไม้และดอกไม้ที่เหี่ยวเฉากลับมาสดใสอีกครั้ง แก้วใสเข้าใจในทันที นี่เองคือสมบัติแห่งความสุข มันไม่ใช่ทองคำ แต่เป็นน้ำที่มอบชีวิตให้แก่ทุกสิ่ง เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน แก้วใสได้นำแผนที่ไปบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ของหมู่บ้าน เพื่อให้เด็กคนอื่นๆ ได้เรียนรู้เรื่องราวความสามัคคีที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เธอจึงขอแรงจากเพื่อนสัตว์ทั้งหลายให้ช่วยกันดันศิลา คำศัพท์น่ารู้ มาตราแม่กก 1. สุนัข อ่านว่า สุนัข 2. ตัวเลข อ่านว่า ตัวเลข 3. ยุคเก่า อ่านว่า ยุคเก่า 4. ความสุข อ่านว่า ความสุข 5. โชคดี อ่านว่า โชคดี 6. ก้อนเมฆ อ่านว่า ก้อนเมฆ 7. สามัคคี อ่านว่า สามัคคี 8. บริจาค อ่านว่า บริจาค นวัตกรรมชุดนิทานดิจิทัล เรื่องมาตราตัวสะกดหรรษา นิทานเรื่องแก้วใสกับตำราอาหารมหัศจรรย์ ณวันหนึ่ง แก้วใสช่วยคุณยายทำความสะอาดห้องเก็บของ ขณะที่กำลังปัดฝุ่นบนชั้นวางของ เธอก็เจอกับหนังสือทำอาหารเล่มหนึ่งที่เก่าและมีฝุ่นจับหนาเตอะ ที่หน้าปกของมันมีรูปภาพของผลไม้แปลกๆ ที่ส่องแสงได้วาดเอาไว้ แก้วใสรู้สึกตื่นเต้นมาก คุณยายคะ นี่หนังสืออะไรเหรอคะ เธอถามพร้อมกับยื่นหนังสือให้คุณยาย คุณยายรับหนังสือมาดูแล้วก็ยิ้ม โอ้โห นี่มันตำราอาหารของคุณยายทวดว่าแล้วทั้งสองก็ค่อยๆ เปิดอ่าน ในนั้นเต็มไปด้วยสูตรอาหารที่ไม่ธรรมดา แต่มีสูตรหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ซุปแห่งความสุข โดยบรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ว่า ส่วนผสมลับคือ น้ำตาของยีราฟหนึ่งหยด แก้วใสงงมาก เราจะไปหาน้ำตาจากยีราฟได้ที่ไหนคะ คุณยายจึงหยิบอัลบั้มรูปเก่าๆ มาเปิดให้ดูเป็นรูปที่คุณยายเคยไปเที่ยวสวนสัตว์และถ่ายกับยีราฟคอยาว เมื่อพลิกไปอีกหน้า ทั้งสองก็เจอกับคำเตือนที่เขียนด้วยหมึกสีแดงตัวใหญ่ว่า คำเตือนเวทมนต์ในตำรานี้มีไว้เพื่อแบ่งปันการนำไปใช้ด้วยความโลภ ถือเป็นบาปอย่างยิ่ง และจะทำให้ผู้ปรุงต้องคำสาป อาหารทุกอย่างที่ทำจะรสชาติขมขื่นตลอดไป แก้วใสรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่คุณยายกลับลูบหัวเธอเบาๆ แล้วพูดว่าไม่ต้องกลัวหรอกจ๊ะ เวทมนต์ที่ดีจะอยู่กับคนดีเสมอ งั้นเรามาทำซุปแห่งความสุขกันเถอะ คุณยายพูด แต่เราจะทำไปฝากคุณป้าข้างบ้านที่ไม่สบายนะจ๊ะ คุณยายหยิบหม้อใบใหญ่ออกมา และใช้ทัพพีค่อยๆ คนส่วนผสมต่างๆในหม้อ ขณะที่คุณยายกำลังคนซุปอยู่ ก็เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ขึ้น หยดน้ำตาประกายแสงหยดหนึ่งค่อยๆ ลอยออกมาจากรูปภาพยีราฟในอัลบั้ม แล้วหยดลงไปในหม้อซุป ทันทีที่หยดน้ำตาประหลาดตกลงไป ซุปในหม้อก็ส่องสว่างเป็นสีทองอ่อนๆ และมีกลิ่นหอมไปทั่วห้องครัว คุณยายและแก้วใสช่วยกันตักซุปใส่ชาม แล้วนำไปให้คุณป้าข้างบ้าน เมื่อคุณป้าได้กินซุปก็รู้สึกมีเรี่ยวแรงและสดชื่นขึ้นมาทันที แก้วใสจึงเข้าใจว่าน้ำตาของยีราฟไม่ใช่ของจริง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขที่เกิดจากการให้และการแบ่งปันนั่นเอง คำศัพท์น่ารู้ มาตราแม่กก 1. รูปภาพ อ่านว่า รูปภาพ 2. ซุป อ่านว่า ซุป 3. ยีราฟ อ่านว่า ยีราฟ 4. โลภ อ่านว่า โลภ 5. บาป อ่านว่า บาป 6. คำสาป อ่านว่า คำสาป 7. ทัพพี อ่านว่า ทัพพี นวัตกรรมชุดนิทานดิจิทัล เรื่องมาตราตัวสะกดหรรษา นิทานเรื่องแก้วใสเพื่อนแท้ เช้าวันหนึ่ง แก้วใสทราบข่าวว่าต้นกล้าเพื่อนสนิทของเธอไม่สบาย ต้องไปนอนพักที่โรงพยาบาล แก้วใสรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนมาก เธอจึงคิดว่าจะหาของขวัญไปเยี่ยมเพื่อให้ต้นกล้ามีกำลังใจ หนูจะเอาอะไรไปเยี่ยมเพื่อนดีคะคุณแม่ แก้วใสถาม หนูอยากให้ต้นกล้ารู้ว่าเราเป็นห่วงเขา แก้วใสคิดออกทันที เธอรู้ว่าต้นกล้าชอบสัตว์ทะเลมาก โดยเฉพาะสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เธอนำตุ๊กตาวาฬสีฟ้าตัวโปรดของเธอออกมา แล้วพูดกับคุณแม่ว่า หนูจะให้เจ้าจุดกับต้นกล้าค่ะ เขาต้องดีใจแน่ๆ คุณแม่ยิ้มแล้วลูบหัวแก้วใส ดีมากลูก การเป็นเพื่อนที่ดีคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เมื่อไปถึงโรงพยาบาล แก้วใสรู้สึกกลัวเล็กน้อย เพราะไม่เคยมามาก่อน แต่เธอก็นึกถึงหน้าเพื่อน และรวบรวมความกล้าหาญเดินเข้าไปข้างในโรงพยาบาล มีพี่พยาบาลใจดีคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทาย มาเยี่ยมเพื่อนเหรอจ๊ะ เดี๋ยวพี่พาไปนะ พี่พยาบาลยิ้มแล้วเดินนำแก้วใสไปที่ห้องพักของต้นกล้า แก้วใสเห็นต้นกล้านอนอยู่บนเตียง ด้วยใบหน้าที่ดูอ่อนเพลีย แต่พอต้นกล้าเห็นแก้วใสและตุ๊กตาวาฬในมือ เขาก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ คุณแม่ของต้นกล้าเดินเข้ามากุมมือแก้วใสแล้วพูดว่า ขอบใจมากนะจ๊ะหนูแก้วใส ป้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณในน้ำใจครั้งนี้เลย ที่ทำให้ต้นกล้ามีรอยยิ้มได้ ก่อนกลับคุณแม่ของต้นกล้าวางมือบนหัวของแก้วใสเบาๆ แล้วกล่าวว่าขอให้พร หนูเป็นเด็กดี มีสุขภาพแข็งแรง และเป็นเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ แก้วใสยกมือไหว้ขอบคุณ เธอรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก แม้จะไม่ได้ตุ๊กตาวาฬตัวโปรดกลับบ้าน แต่การได้เห็นเพื่อนมีความสุขคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเธอในวันนี้ คำศัพท์น่ารู้ มาตราแม่กล 1ของขวัญ อ่านว่าของขวัญ 2วาฬ อ่านว่าวาฬ 3กล้าหาญ อ่านว่ากล้าหาญ 4พยาบาล อ่านว่าพยาบาล 5บุญคุณ อ่านว่าบุญคุณ 6พร อ่านว่าพร นวัตกรรมชุดนิทานดิจิทัล เรื่องมาตราตัวสะกดหรรษา นิทานเรื่องแก้วใสพลเมืองดี บ่ายวันเสาร์อากาศดี แก้วใสกำลังจะปั่นจักรยานไปเล่นที่สวนสาธารณะ คุณพ่อเดินออกมาส่งที่หน้าบ้านแล้วพูดเตือนว่า ขี่จักรยานดีๆ นะลูก อย่าประมาทเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ พ่อรักและห่วงใยชีวิตของลูกที่สุดนะ แก้วใสพยักหน้ารับคำ ค่ะคุณพ่อ หนูจะระมัดระวังค่ะ ระหว่างทางไปสวนสาธารณะ แก้วใสเห็นพี่ตำรวจจราจรกำลังยืนพูดคุยกับกลุ่มเด็กๆ ที่สนามเด็กเล่น น้องๆครับ การขี่จักรยานบนถนนก็เหมือนกับการขับรถ เราต้องเคารพกฎหมายจราจรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ พี่ตำรวจอธิบาย ถ้าเราขี่จักรยานโดยไม่งอ มันอาจกลายเป็นเหมือนอาวุธธนาคาร ที่ทำให้ทั้งเราและคนอื่นบาดเจ็บได้เลยนะ แก้วใสตั้งใจขี่จักรยานอย่างระมัดระวัง แต่แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นสุนัขจรจัดตัวหนึ่งกำลังดมขวดแก้วเล็กๆ ที่ตกอยู่ข้างพุ่มไม้ที่ขวดนั้นมีสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกไขว้ติดอยู่ แก้วใสจำได้ทันทีว่านั่นคือสัญลักษณ์ของยาพิษอันตราย ถ้าสุนัขตัวนั้นเผลอกินเข้าไป ต้องแย่แน่ๆ แก้วใสรู้ว่าการเข้าไปหยิบขวดเองอาจเป็นอันตราย เธอจึงไม่ทำอะไรโดยประมาท เธอนึกถึงพี่ตำรวจที่เพิ่งเจอ และรีบปั่นจักรยานกลับไปหาทันที พี่ตำรวจคะ หนูเจอขวดยาพิษตกอยู่ใกล้ๆสวนค่ะ มีสุนัขกำลังจะเข้าไปดม เธอบอกอย่างร้อนรน พี่ตำรวจชมแก้วใสว่า ดีมากเลยหนูที่รีบมาบอกพี่ ถือเป็นการให้โอกาสพี่ได้เข้าไปจัดการอย่างปลอดภัย พี่ตำรวจรีบไปเก็บขวดยาพิษนั้น ไปทิ้งในที่ที่ปลอดภัย และบอกว่าหนูเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศของเรานะ การช่วยกันดูแลแบบนี้ทำให้สังคมของเราน่าอยู่และปลอดภัยขึ้น แก้วใสยิ้มอย่างภูมิใจ เธอได้เรียนรู้ว่าการทำตามกฎหมายและการใส่ใจสิ่งรอบข้างสามารถช่วยปกป้องชีวิตของผู้อื่นได้จริงๆ คำศัพท์น่ารู้ มาตราแม่กฎ 1 อากาศ อ่านว่า อากาศ 2 ประมาท อ่านว่า ประมาท 3 ชีวิต อ่านว่า ชีวิต 4 ตำรวจ อ่านว่า ตำรวจ 5 รถ อ่านว่า รถ 6 กฎหมาย อ่านว่า กฎหมาย 7 อาวุธ อ่านว่า อาวุธ 8 ยาพิษ อ่านว่า ยาพิษ 9 โอกาส อ่านว่า โอกาส 10 ประเทศ อ่านว่า ประเทศ